สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับ Car Magazine Thailand นะครับ วันนี้ก็จะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปทำความรู้จักกับ ORA Good Cat หรือแมวดีจากทางค่ายรถ Great Wall Motor จากประเทศจีนนะครับ ซึ่งมาเปิดตัวในครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศไทย และเตรียมส่งรถนะครับ ประมาณ 2 รุ่นนะครับ ตอนนี้ 2 รุ่นที่เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ซึ่งไทม์ไลน์คร่าวๆเนี่ยก็จะมีตัว Haval H6 นะครับ แล้วก็ ORA Good Cat 2021 นะครับ ซึ่งวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ ORA Good Cat 2021 นะครับ ซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยจะทำการเปิดตัว Haval H6 และ ORA Good Cat เนี่ยประมาณเดือนมีนานะครับ ช่วงเดือนมีนา แล้วก็ทำการส่งมอบเนี่ยประมาณปลายปีนี้นะครับ แต่เจ้า ORA Good Cat เนี่ยพิเศษตรงไหนใช่ไหมครับ พิเศษตรงที่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นนวัตกรรมที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ เพราะตอนนี้จริงๆแล้วรถที่ยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ย 100% เนี่ยเราวิ่งได้จริงๆจังๆเนี่ยแทบไม่มีนะหรือนับคันได้นะครับ ไม่รวมของ Tesla นะครับ เพราะว่ามันมีราคาที่เข้าถึงยากจับต้องยากมากๆ แต่ว่าราคาของ ORA Good Cat 2021 เข้าถึงได้ง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งประชาชนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยใช้ได้ซื้อใช้ได้ น่าสนใจกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวทำความรู้จักกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ORA Good Cat 2021 ใหม่นะครับ ถูกประกาศโดย Great Wall Motor ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าจะเป็นหนึ่งใน 2 รุ่น ที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ โดยทาง Car Magazine ของเราจะพาไปชมสเปคเบื้องต้นของเวอร์ชั่นที่จำหน่ายในประเทศจีน ว่าจะมีอะไรน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเข้าไทยนั่นเองนะครับ โดย ORA Good Cat เนี่ยเป็นหนึ่งใน 4 รุ่นรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ ORA ในประเทศจีน ซึ่งประกอบไปด้วย White Cat Black Cat IQ และอีกรุ่นก็คือ Good Cat นะครับ ที่ถูกเลือกจำหน่ายในประเทศไทยเป็นรุ่นแรกๆ โดยมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ยถึง 5 รุ่นย่อยด้วยกันเลยทีเดียว แบ่งออกเป็นรุ่นแบตเตอรี่ขนาดเล็ก สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางมากถึง 400 กิโลเมตร จำนวน 3 รุ่นย่อยนะครับและรุ่นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เนี่ยสามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางถึง 500 กิโลเมตร อีก 2 รุ่นย่อยเลยทีเดียว น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมวิ่งได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 400 ถึง 500 กิโลเมตร ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับ ORA Good Cat โดยเจ้า ORA Good Cat นะครับทุกรุ่นย่อยเนี่ยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังมากสุดถึง 105 กิโลวัตต์หรือราวๆประมาณ 142 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับแรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 50 เนี่ย ในเวลา 3.8 วินาทีเท่านั้นนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมมาด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 47.8 กิโลวัตต์ฮาว สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทาง ถึง 401 กิโลเมตร ต่อการชาร์จแต่ละครั้งตามมาตรฐานของ NEDC และแบตเตอรี่ขนาด 59.1 กิโลวัตต์ สามารถขับได้มากถึง 501 กิโลเมตร พร้อมด้วยระบบระบายความร้อนด้วยน้ำทั้งคู่นะครับ และที่สำคัญนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยสามารถรองรับระบบชาร์จด่วนแบบ DC ที่ใช้เวลาชาร์จเพียง 30-80% ใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือระบบชาร์จปกติแบบ AC ผ่าน charger แบบ 220 โวลต์หรือไฟที่อยู่แรงดัน ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ จะใช้เวลาราวๆ 8 ชั่วโมงจนเต็ม จนถึง 100% ครับ ส่วนการชาร์จ DC เนี่ยผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังเล็กน้อยนะครับ การชาร์จ DC เนี่ยส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่แอมป์นะครับ เหมือนเราชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ตามที่ ร้านขายแบตขายนะครับ ชาร์จเนี่ยจะชาร์จโดยอัดกระแส DC ลงไปที่แบตเตอรี่นะครับ ให้ความสนใจอยู่ที่แอมป์นะครับ สมมุติแบตเตอรี่เนี่ย 50 แอมป์ แต่ที่ชาร์จเราเนี่ยชาร์จระบบ DC อัดเข้าไปเนี่ย เราชาร์จไปได้ 10 แอมป์นะครับ หมายความว่า แบตเตอรี่ 50 แอมป์นะครับ เราใช้ไปหมด 50 แอมป์ แล้ว เครื่องชาร์จแบบ DC เราชาร์จได้ 10 แอมป์แค่ 5 ชั่วโมงเราก็เต็ม แต่ถ้าแบตเตอรี่รองรับการชาร์จ ถึง 50 แอมป์ ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ หมายถึงว่าแค่ชั่วโมงเดียวก็เต็มแล้วนะครับ การชาร์จ DC จึงถือว่าเป็นการชาร์จที่อัดแล้วเน้นกระแสแอมป์จึงได้เร็วกว่า AC นั่นเองนะครับ เรามาดูทาง ห้องโดยสารภายในของ เวอร์ชันจีนสำหรับ ORA Good Cat กันบ้างนะครับ โดยเวอร์ชันจีนเนี่ยจะติดตั้งระบบ Infotainment ORA Smart Cafe นะครับ OS Cafe Intelligent Car Control System นะครับทำงานผ่านหน้าจอความละเอียดสูงขนาด 17.25 นิ้ว จำนวน 2 จอ พร้อมระบบจดจำเสียงและใบหน้า อีกทั้งยังมีระบบช่วยนะครับ ORA ORA Cast อวตารนะครับ ที่แสดงเป็นรูปแมวน่ารักน่ารักบนหน้าจออีกด้วย นอกจากนี้นะครับ ORA Good Cat เนี่ยยังมีระบบ ORA Fanless ที่สามารถซักฟอกอากาศภายในห้องโดยสาร จากสมาร์ทโฟนก่อนขึ้นรถได้อีกด้วยนะครับ มีระบบ Smart Quick Start ที่ช่วยสตาร์ทรถทันทีเพียงแค่เสียบเข็มขัดนิรภัย และเหยียบเบรกเท่านั้น ระบบ ORA Enjoyment ที่ช่วยปรับสภาพภายในห้องโดยสาร ให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของห้องโดยสาร ตำแหน่งเบาะนั่ง เสียงเพลงที่ชื่นชอบ โดยจะปรับเปลี่ยนต่างๆกันไปขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่ในขณะนั้นๆนะครับ เป็นยังไงมาครับ ระบบอำนวยความสะดวก เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ไม่เพียงแค่รถไฟฟ้าที่สุดยอด ภายในยังสุดยอดอีกนะครับ ยังนะครับ ยังไม่เพียงแค่นี้นะครับ ORA Good Cat เนี่ยยังถูกติดตั้งหน่วยประมวลผลระบบขับขี่อัตโนมัติ Intel ทำงานคู่กับ Millimeter Wave Radar จำนวน 2 ตัว เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกจำนวน 12 ตัว กล้องความละเอียดสูงอีก 6 ตัว และระบบตรวจจับพิกัดด้วยดาวเทียมนะครับ ซึ่งจะช่วยให้รับรู้สภาพรอบข้างที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นพาหนะ คนเดินถนน จักรยาน ป้ายจราจร และสิ่งกีดขวางต่างๆ เพื่อเตือนผู้ขับขี่ให้ลดความเร็ว เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นให้มากที่สุด เมื่อพูดถึงระบบขับขี่อัตโนมัติแล้วก็นะครับ ORA Good Cat ติดตั้งระบบ ORA Pilot Driving ที่มาพร้อมกับระบบ Intelligent Cruise Assist System สามารถรักษาความเร็วตามคันหน้าได้อัตโนมัตินะครับ ทั้งขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงหรือการจราจรที่หนาแน่น อีกทั้งยังปรับความเร็วได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและป้ายจราจร หากไม่มีรถอยู่เบื้องหน้าหรือข้างหน้าของเรา โดยระบุว่าระบบขับขี่อัตโนมัติดังกล่าวเนี่ยนะครับ สามารถเข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ และยังสามารถปรับระยะห่างจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ ได้อัตโนมัติเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้อีกด้วยนะครับสำหรับราคาของเจ้า ORA Good Cat 2021 ใหม่ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ กับสิ่งที่เราได้มานะครับ ทั้งรถแบบไฟฟ้า 100% แล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกภายในรถ ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ สำหรับราคาจำหน่าย ORA Good Cat 2021 ในประเทศจีนอยู่ราวๆ 13,900 ถึง 143,900 หยวน หรือแปลเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 483,000 บาท ถึง 970,000 บาทนะครับ แต่เมื่อนำมาจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยบวกภาษีบวกแวตอะไรเต็มๆแล้วนะครับ ก็อาจจะมีก้าวกระโดดขึ้นบ้างนะครับ แต่ผมมองดูแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่ทะลุ 900,000 ถึงล้านหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับ ORA Good Cat 2021 นะครับ ผมว่ามองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ และเทคโนโลยีของอนาคตเนี่ยผมมองว่า ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าสามารถที่จะอ่อนตัวและติดตั้งได้บน หลังคารถนะครับ 1 แผงนะครับที่แบบอ่อน และพัฒนาจนสวยงามสามารถเข้ากับหลังคารถได้แล้วเนี่ย ผมมองว่า เมื่อเราขณะขับวิ่งหรือตากแดดหรือจอดอยู่อย่างเงี้ยสามารถชาร์จลงแบตได้โดยในระบบ DC ได้เลยนะครับ ซึ่งมองน่าจะเป็นนวัตกรรม แห่งอนาคตแต่กลับเกิดขึ้นจริงณเวลาปัจจุบัน เป็นรถที่น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้ทาง Car Magazine Thailand ของเราต้องลาไปก่อน ยังไงฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ